พรหมลิขิตของคุณคือใครนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เกี่ยวกับเนื้อคู่นะคะ หรือว่าพรหมลิขิตของคุณนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูกันที่ปีนักษัตรก่อนนะคะ ปีนักษัตรของคุณนะคะ ปีฉลูนะคะ หรือว่าปีวัว ปีมะโรงนะคะ หรือว่างูใหญ่นะ ปีมะเมียนะคะ ปีม้านะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ราชาถือดาบนะ อัศวินถือไม้ แล้วก็ The Emperor นะคะ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานของคนราศีเมษนะคะ ถ้าดูจากพลังงานของคุณแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของคุณเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่มี อุดมการณ์ในตัวเองมากค่ะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวของตัวเองอะค่ะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งนะคุณจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะคะ คุณจะยังไม่เจอคนที่เข้ามาแล้ว เขาจะเป็นความสุขให้กับคุณจริงๆ แต่ตัวของคุณเองก็ไม่ได้คิดที่จะไปง้อใครเลยนะ คุณมีดีในตัวของคุณนะคะ จากพลังงานที่ออกมาตรงนี้ แล้วดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ชอบทดลองอะไรใหม่ๆนะคะ ชอบเรียนรู้นะคะ อะไรใหม่ๆด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตของคุณนะคะ จึงไม่ขาดสีสันในชีวิตเลย แม้ว่าบางครั้งนะคะ มันอาจจะดูเครียดๆไปบ้าง แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นนะคะ สิ่งที่คุณอยู่นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณมีความสุขและความสบายใจกับการใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วด้วยความที่คุณเนี่ยค่ะ เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ ดูได้จากไพ่2ใบนี้เลยนะคะ ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเหมือนกันเนาะ เวลามีคนเข้ามาแล้วเขาแบบเหมือนจะเข้ามาหลอกลวงใช่ไหม หรือว่าเขาเข้ามาแล้วไม่จริงจังนะคะ คุณก็พร้อมที่จะแบบไฟกับคนคนนั้นไปเลยอะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าลักษณะภายนอกของคุณนะค่อนข้างดุนะคะ จึงไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาจีบสักเท่าไหร่ ต่อให้มีมาคุณก็มองออกว่าคนนี้นะคะของจริงหรือว่าของปลอม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณเองอ่ะก็มีเกราะป้องกันของตัวเองแบบดีมากๆเลยนะคะ มันเลยทำให้ตัวของคุณนะคะ เรียกว่าอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีความรักก็ได้อ่ะก็โอเคนะคะ พึงพอใจกับชีวิต นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของพรหมลิขิตเนื้อคู่ของคุณนะคะว่าคนคนนี้เขาจะเป็นใครนะ มาดูที่ปีนักษัตรของเขาก่อนนะคะ ปีม้านะคะ ปีมะเมียนะ ปีจอนะคะ หรือว่าปีหมานะ ปีกุลนะคะ หรือว่าปีหมูนะ คุณมี The Sun เขามี The Sun นะคะ เห็นไหม มี The Sun ขึ้นมาทั้งคุณแล้วก็เขาเลย แล้วปีนักษัตรที่เหมือนกันนะก็คือปีม้าใช่ไหมคะ อ่ะ พลังงานของเขานะ เป็นพลังงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันอังคารนะ ราศีมังกรนะคะ คนคนนี้น่ะ เขาอาจจะมีความแตกต่างจากคุณนะคะในทุกๆด้านก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนกับว่าชีวิตของเขานะคะ เรียกว่าอิสระ นะคะ เรียกว่าอิสระ เรียกว่า ไม่ได้ยึดติดกับอะไรอะแบบนี้ก็แล้วกัน คือเขาเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไรเลยนะคะ ปล่อยใจสบายๆนะคะ เพราะตัวของเขาเองมีความรู้สึกว่าไม่ชอบความทุกข์ ไม่ชอบความเครียด เพราะตัวของเขาน่ะก็เรียกว่าไม่ได้ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่แรก เหมือนตัวของเขาเองนะคะ เกิดที่หนึ่งแล้วไปเติบโตอีกที่หนึ่งนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ คนที่เป็นพรหมลิขิตของคุณหรือว่าคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เหมือนกัน แต่ไพ่ของคนที่เป็นต่างชาตินั้นก็ค่อนข้างที่จะเด่นนะคะ หรือพลังงานของเขาคือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ เขาเป็นคน ชอบกีฬา กีฬาที่มันค่อนข้างใช้ความท้าทายนะคะ กีฬาทางน้ำนะเรียกว่าเขาชอบมากๆเลยนะคะแล้วคนคนนี้น่ะเป็นคนที่ใจใหญ่นะคะเป็นคนที่ใจใหญ่เป็นคนที่ชอบแบ่งปันนะตัวเองมีนะคะเราก็อยากให้คนอื่นได้รับความสุขนะคะได้กินของอร่อยอร่อยคือเขาจะเป็นแบบนี้แล้วบางทีนะคะหน้าที่การงานของเขานะเขาอาจจะทำงาน บีว่าข้าราชการได้และวิสาหกิจได้นะคะเพราะว่าไพ่ออกมาเป็นในลักษณะของ ดับเพลิงนะคะหรือว่าครูฝึกสุนัข นะครูฝึกสุนัขสุนัขตำรวจอะไรแบบนี้นะคะได้หรือว่าเขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเจ้าของกิจการนะก็ค่อนข้างเด่นนะคะแต่ที่แน่ๆแหละมีพลังงานของคนทางไกลหรือมีพลังงานของคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง คนคนนี้ล่ะค่ะเขามีความเป็นคู่ที่แท้จริงของคุณเพราะเขามาพร้อมกับรักที่ไม่มีเงื่อนไขรักที่ไม่ได้หวังผลประโยชน์รักที่ไม่ได้หวังอะไรเลยนะคะหวังแค่ สิ่งดีๆนะคะที่จะเข้ามาแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะคือพลังงานของเขาเนี่ยบีบอกได้เลยว่าเมื่อคุณได้เจอเขานะคะคุณจะรู้สึกว่าโลกนี้นะมันสดใสเพราะอันที่จริงแล้วตัวของคุณเองอ่ะก็มักจะทำให้ทุกๆวันอ่ะมันสดใสอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่บางทีคุณก็อาจจะใช้ชีวิตแบบเคร่งเครียดมากเกินไปเพราะคุณน่ะมุ่งไปที่ความสำเร็จแต่เขาเองอ่ะจะเป็นคนสบายๆนะคะ จริงๆด้วยค่ะเขาเป็นคนสบายๆเขาเป็นคนรักอิสระเป็นคนที่มีนิสัยเด็กๆอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวชอบการเดินทางแล้วคนคนนี้อะนะคะเขาอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่นะคะต้องย้ำเลยว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ไม่เคย หมดหวังนะคะให้กับชีวิตของตัวเองเหมือนกันกับคุณล่ะค่ะเพราะคุณและเขามีความเป็นเดอะซันด้วยกันทั้งคู่นะคะตัวของคุณเองนะตำแหน่งหน้าที่การงานก็คือสูงมากๆนะคะบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะบางคนทำงานราชการนะคะก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณน่ะเป็นทั้งราชาแล้วก็ The Empress เลยนะคะบีก็มองว่าฝั่งคุณเองก็คือค่อนข้างมั่นคงมากๆนะ แล้วตัวของเขาเองอะนะคะก็เป็นคนที่มีนิสัย ชอบ ความท้าทายชอบความสนุกเนาะชอบกีฬาทางน้ำนะคะ ชอบเรียนรู้เหมือนกันกับคุณเลยแต่ว่าในบางครั้งตัวของเขาเองอะค่ะ บางทีอะก็อาจจะละเลยนะคะในการใส่ใจในเรื่องของเวลาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่เจ้าระเบียบอาจจะเป็นคนที่ขี้หวงนะคะขี้หวง นะค่อนข้างห่วงใยเขาใช่ไหมคะเราด้วยความที่อยู่ไกลเนี่ยคุณอาจจะบอกเขาว่าถ้าเธอไปไหนเธอบอกเรานะเราจะได้ไม่ต้องห่วงแต่เขาเองอะเหมือนกับใช้ชีวิตสบายๆโดยที่เขาก็ไม่ได้ยึดติดกับอะไรอะนะคะเขาเองก็อาจจะลืมแล้วก็ละเลยตรงนี้บางครั้งก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยค่ะมีความไม่พอใจนะคะในการกระทำของเขาเพราะคุณขอเขาแล้วนะคะแล้วเหมือนเขาเองก็อาจจะรับปากด้วยว่าโอเคเขาจะทำให้เพื่อความสบายใจของคุณแต่ทีนี้ตัวของเขาด้วยความที่ตัวของเขานั้น บางครั้งเนี่ยค่ะก็ใช้ชีวิตประจนภัยมากเกินไปวีมองว่าเป็นแบบนี้นะเขาก็อาจที่จะละเลยนะคะในสิ่งนี้ก็ได้แล้วบางทีอะค่ะมันอาจทำให้ตัวของคุณเองอะรู้สึกหงุดหงิด เพราะบีอะมั่นใจเลยว่าคุณนะคะเวลาที่มีใครเข้ามาจีบมีใครเข้ามาสานความสัมพันธ์อะคุณพร้อมจะกอดอกสร้างกำแพงให้กับทุกคนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยนะคะก็อาจจะนะคะทำให้เกิดเป็นประเด็นได้ในอนาคตนะแต่บีบอกได้เลยว่าพรหมลิขิตของคุณคนนี้นะคะเขาจะเข้ามาแล้วก็เป็นความรักที่ดีให้กับคุณถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะมีความระแวงในตัวของเขานะแต่เมื่อคุณนะคะศึกษาดูใจกันไปนะคะ แล้วก็คบกันไป เรียกว่า เข้าใจรู้จักตัวตนนะคะทั้งหมดของเขาน่ะคุณก็จะหลงรักเขาเหมือนที่เขาเองก็หลงรักคุณนั่นแหละค่ะแต่บีมั่นใจอย่างหนึ่งนะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยต่างก็เป็นคนที่เคยเจ็บป่วยเรื่องของความรักเขาเองนะคะก็เคยใจสลายมาเหมือนกันแล้วตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักเท่าไหร่เหมือนกันกับคุณเลยนะคะใจของเขาเนี่ยเป็นใจที่ผ่านความเจ็บปวดมานับครั้งไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่อยากรีบเหมือนกัน พลังงานตรงนี้น่ะจะเหมือนกันกับคุณเพราะคุณเองก็ไม่ได้รีบสำหรับความสัมพันธ์นะ มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณแล้วก็เขานะคะ ก็มีเลข90 66 58 75 42 74 64 33 79นะคะ นี่คือตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่นะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณทั้งสองคนคือมันใช้ได้หมดในทุกๆกรณีเลยนะคะ ถามว่าเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่อย่างไรนะคะดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสถานการณ์ของการเดินทางการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานนะคะหรือว่าไปเจอกันจากการผจญภัยการท่องเที่ยวนะคะ บิวว่ามีโอกาสละที่จะไปเจอกันจากการท่องเที่ยวเพราะว่ามันมีไพ่ของการเดินทางขึ้นมานะคะค่อนข้างหลายใบ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณทั้งสองคนนะคะจะได้เจอกันจากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งซึ่งจะเป็นสถานการณ์ทำให้คุณทั้งสองคนมีความรู้สึกว่าเราอยากที่จะ เป็นอนาคตของกันละกัน ไพ่บอกว่าบางทีคุณอาจจะเจอแล้วนะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ อาจจะยังไม่ได้มั่นคงในตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ในเวลานี้น่ะก็คิดถึงกันอยู่ คือถ้าหากว่าเจอกันแล้ว คุณอาจจะเจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อมกราหรือว่าเมษาก็ได้นะ เพราะว่าคุณเจอกันน่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่มันลึกซึ้งมากๆ โดยที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันเพราะพรหมลิขิตจริงๆ เราถามหาพรหมลิขิต พี่นางฟ้าก็ออกมาย้ำว่าคุณทั้งสองคนมีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกันนะคะ แต่คนนี้จะค่อนข้างที่จะรักอิสระจริงๆล่ะ เพราะว่าเขาเองเป็นคนที่สบายๆนะคะ คุณก็ต้องเข้าใจในความเป็นเขา แต่บีบอกได้เลยว่าเมื่อคุณได้คบและพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาอะค่ะ คุณจะมีความสบายใจเมื่อมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ